สวัสดีครับผมจะส่งประมาณรอบบ่ายนะครับขอบคุณลูกค้ามากครับนี่เป็นมันเข้าพรรษานะครับก็โอเคท่านนี่เป็นโตเกียวมารีเนาะเป็นชักยิงนะฮะหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งประมาณรุ่น รุ่นนี้เลยฮะ Mark อะไรเนี่ย Mark Two Mark อะไรประมาณนี้ แต่สีเงานี่ก็แถมโปรโมชั่นให้ห้าร้อยนัดพร้อมส่งฟรีเนาะโอเคนะฮะเราเปิดไปเลยเนาะ นะครับนี่มีคู่มือของเขาไม่ได้ออกนะฮะก็มีโปสเตอร์อะไรของของโตเกียวอีกเขาเนาะนี่นี่ก็นี่ก็มีกระสุนนี่นี่ฮะไม่ได้ออกนะฮะมีใบ ทุกอย่างก็อยู่ในกล่องหมดนะฮะไม่ไม่ออกสักอย่าง โอเคนะครับที่เราโฆษณานี่ก็มีจุกให้ สวยงามนะครับผมนี่ มีจุกมากับใส่นะฮะก็ใหม่ๆนะครับผม <laughs> ก็เป็นงานก็เดี๋ยวทดสอบยิงนิดหน่อยฮะเนาะประมาณนี้ ก็สวยงาม <laughs> เป็นแนวติก นะครับลองครับ ครับสองนัดสองนัด สองนัดเลย สองนัดสองนัดมาโอเค นี่ก็ล็อกได้นะฮะแต่ล็อกนี่เรายิงไม่ได้ฮะแต่ไม่ล็อกก็ยิงได้ โอเคนะครับผม ไปนะครับ โอเค ไม่เกี่ยวจ้ะ นะครับ ตกอะไรมาหรือเปล่า อ๋อ โทษนะครับมันต้องเป็นผมก็ว่าไปดึงนี้ไม่ได้มันต้องดึงนี้คือมันเป็นแบบ เป็นแบบเปาะนี่ยาว โอ้โหแรงนะฮะเนี่ย คือลองเดินอีกประมาณสักนัดสองนัดครับ โอ้โห สุดยอดนะผมว่าหมดเลย แรงนะครับ อืม มีหรือเปล่า ผมว่าหมดเรื่อง โอเคโอ้โหหลายนัดเนี่ย สิสิ โอ้โห มีเยอะเนี่ย โอ้โหทะลุเลยโอ้โหมันเลยครับรุ่นนี้ ล็อกไป โอ้โห ทำไมมาเยอะ โอ้โห เออเออ เอาหมดนะฮะไหนโอ้โหหมดแล้ว ยิงมันมากสุดยังไงจะส่งให้ถ้าสนใจรุ่นโตเกียวหรือรุ่นชักยิงก็มีหลายรุ่นฮะก็หรือว่ารุ่นอื่นก็สอบถามได้ครับโอเคครับจะส่งให้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ